เพชรคู่เพชร 300 เวทีที่นำเหล่าศิลปินลูกทุ่งมืออาชีพมากมายจากทั่วฟ้าเมืองไทย มาแสดงเหลี่ยมเพชรที่ซ่อนอยู่ และไม่เคยได้เผยให้เห็นที่ไหนมาก่อน ให้เจอจรัสเปล่งประกายบนเวทีแห่งนี้ ผ่านโจทย์สุดท้าทายที่จะต้องพิชิต 300 คะแนนเต็มให้ได้เท่านั้น
ถ้าอายหน้าไม่น้องนางเอิงเอยสิมีใจให้อายแน่บ่นอ
ไม่อยากเชื่อว่าจดหมายผิดซอง มันจะมีไฟลุกท่วมอยู่ข้างหลัง มันเพิ่มมูลค่าให้เพลงนี้
ซองนั้นเป็นของพี่ ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายผู้ทางไว้
สัปดาห์ที่แล้วครับกับผลงานของทีมเพชรแท้มาแน่ 300 พวกเขาได้แสดงผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม กับการพลิกเหลี่ยมเพชรออกมาให้เปล่งประกายบนเวทีแห่งนี้ สามารถคว้า 300 คะแนนเต็มจากคณะกรรมการ และเอาชนะโจทย์เพลงลูกทุ่งสุดท้าทายไปได้ จึงรับเข็มกัดเพชรคู่เพชรไปครองได้อย่างสมศักดิ์ศรี และในสัปดาห์นี้ครับเตรียมพบกับศิลปินลูกทุ่งมากความสามารถจากทีม 4 อีสานชำนาญเพลง นำทีมโดยศิลปินรุ่นใหญ่อย่างมนต์สิทธิ์คำสร้อย เจ้าของบทเพลงอมตะอย่างจดหมายผิดซอง ศิลปินลูกทุ่งในมาดคุณครูอย่างเต้ยอภิวัตรกับบทเพลงดังอย่างถ้าอ้ายหน้าใหม่
ถ้าอ้ายหน้าไม่น้องนางเอิงไง สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ ถ้าอ้ายรูปหล่อคือเขาหักได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า
นักร้องหญิงเจ้าของฉายาลูกคอสะบัดช่อ9ชั้น เย็นจิตพรเทวี กับบทเพลงในตำนานอย่างคิดถึงทุ่งลุยลาย และนักร้องสาวฉายาสาวน้อย 200 ล้านวิว แบมไพลินจากบทเพลงดังอย่างบ่ต้องการเศษใจ เหลี่ยมเพชรที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาจะเจอจรัสเปล่งประกายได้มากแค่ไหนในวันนี้ โปรดติดตามรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเพชรคู่เพชร300รายการที่เราจะเชื้อเชิญศิลปินทุกรุ่นทุกสมัยนะครับมีโอกาสได้มาสร้างผลงานเพลง featuring คู่กันแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับผ่านโจทย์สุดหินที่ศิลปินต้องผ่านไปคว้า300มาให้ได้จาก3ท่านนี้ครับคณะกรรมการทั้ง3ท่าน เริ่มกันที่อาโนตเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สุนารีราชสีมา
สวัสดีค่ะ
และคุณครูสลาคุณวุฒิ
สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะ
อาโนตดีใจไหมฮะทุกครั้งที่เราติดต่อไปศิลปินตอบรับคำท้าของเรา
ผมตอบในฐานะคนดูกันแล้วกันครับ ผมมีความรู้สึกว่า ผมดีใจและภูมิใจ
เฮ้ย คุณสัจจา
คุณสัจจาหัวหนาวงดนตรี
อ๋อชื่อ้ อ๋อครับผม
ในแถนะ
ไอ้ ฐานะ
อย่างนี้นะครับในฐานะผมเป็นคนดูกันแล้วกัน
ครับ
ผมจะดีใจและผมภูมิใจมากครับนภัน
ฮะ
ที่จะได้พบศิลปินที่เรารักและที่เราชื่นชอบได้มาร้องเพลงให้พวกเราฟัง
ครับผม
และเหนือสิ่งอื่นใดผมว่าศิลปินทุกคนที่เขามาในเวทีเพชรคู่เพชรนั้นเขาไม่ได้มาเพื่อการแข่งขันแล้วครับ
ครับ
เขามาเนี่ยเขาจะได้ทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกๆและสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
ในเวทีแห่งนี้นั่นแหละครับนั่นคือความภูมิใจของพวกเราด้วยครับ อ่ะ ปรบมือดิเฮ้ย อ่ะบีบนมกันเล่นซะแล้ว
บทจะไม่รับก็ไม่รับซะงั้นแหละ
นี่วงอะไรวงแอปแต้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับวงนี้ฮะวงกะลาดแปง
โอ้เอาใหญ่เอาใหญ่ โอ้โห โอ้โหพิธีกร
ครับผมยิ่งใหญ่ไหมฮะ
ผมว่าทำประชดอะไรวะนภัน
ว่าทำไมฮะ
ปกตินภันก็ต้องสองจ็อบไง
อ๋อ
ถ้าเป็นไมค์ทองคำเนี่ยก็สามารถไปอัดชิงร้อยก่อนได้แล้วก็มาไมค์ทองคำ
ครับ ครับผม ฮะ
คราวนี้พอมาเพชรคู่เพชรเนี่ยอัดตรงกับชิงร้อย
ครับผม
ก็คุณก็ไปไม่ได้
ฮะ
ก็เลยเต้นประชดว่าเอ้ยผมอยู่นี่ผมก็ขำได้ไม่จำเป็นต้องไปชิงร้อยว่างั้นเถอะ
มีความสุขทุกที่ที่ได้ทำครับผม
โอ้ยสุดยอดแล้วคุณ
โอ้แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณครูสลาเนี่ยถ้าเกิดใส่แว่นดำอีกสักคนฮะ ผมว่าเหมือนแก๊งทวงหนี้เลยนะฮะผม
คือครูสลาตาเขาสู้แสงแต่ผมกับคุณสุนเนี่ยต้องใส่แว่นแบบตัดแสง
ฮะผม ครับ
ไม่งั้นน้ำตาจะไหลตลอดเวลาเลย
โอ้ฮะฮะ
ครับผม
ช่วยน้องอีกด้วย <laughs> คนเขารู้กันหมดแล้วว่าหนูเป็นนึกดังหน้ามา
อ้าว ครับผมขนาดช่วยก็ยังเปิดเผยเลยคนนี้ไม่ค่อยมีความลับกับใคร
นะครับผมอ่ะพร้อมครับวันนี้ทีมนี้ของเราพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง4ศิลปินครับ เชิญครับผมสวัสดีนะครับทั้ง4ท่านเลยนะครับเชิญครับผมคนแรกครับครูเต้ยอภิวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองครับมนต์สิทธิ์คำสร้อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
ผมครูมน
ครูมนต์เหรอฮะ
คุณมนต์น้องมน
นี่ครูเต้ยครูมน
อ๋อครูเต้ยครูเต้ยอ่ะครูมนต์สิทธิ์คำสร้อัย
คร บ
โอ้น้องแบมไพลิน แล้วก็คุณแม่เย็นจิตพรเทวี สวัสดีทั้ง4ท่านนะครับขอบพระคุณมากๆวันนี้รับคำท้ามาเพชรคู่เพชรกับเรานะครับผมสองท่านนี่เคยมาชิมลางกันแล้ว พี่มนต์สิทธิ์กับน้องแบมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
พี่มนต์สิทธิ์เป็นไงฮะครั้งนี้ถือว่าสบายเลยเพราะมีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมครับ
ครั้งที่แล้วผมจำเนื้อไม่ค่อยได้
ครั้งนี้เลยสบายเลย
ครั้งนี้สบายเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาก็ท่องจนมันได้อะ
ชินแล้ว
จนแบบโอ้
หันหลังร้องยังได้เลย
โห คอยดูหันจริงๆ
<laughs> เอออ้าว
นะน้องแบมละจ้ะลูกครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งที่แล้วคะแนนหายไป2คะแนนค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ครั้งนี้รบกวนแม่สู่กับครูสละด้วยนะคะ
เนอะอ๋อแสดงว่าแม่หายกับครูหายเหรอลูก
หายแล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เป็นไงพันยืนยันกับคนดูซิว่า
ใครใจดี
กรรมการที่ใจดีที่สุดคือใคร
อานนท์
เย้
โอ้ <laughs> ใจดีใจดีเลยนะฮะ คุณแม่เย็นจิตแล้วครับผมห่างหายไปนานไหมครับสำหรับการร้องเพลง
ค่ะ ก็3 ปีเต็มนั้น <laughs> สวดมนต์อย่างเดียว <laughs> ค่ะปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทีนี้พอมาร้องมันก็จะรู้สึกจะเหนื่อยนะ
ฮะ ครับผม เหนื่อยใช่ไหมฮะอ๋อ ครูเต้ยแหละครับผม โอ้โหแฟนๆนี่รอคอยนะผู้ชายคนนี้ครั้งนี้รับคำท้าเลยเพราะอะไรครับคุณเต้ย
จากที่เห็นนะพี่ๆศิลปินก็มากันหลายคนแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายนะครับ
ครับผม
ยิ่งโจทย์วันนี้นะครับ ผมต้องมาร้องเพลงของ
คู่ของเรานะ
ใช่ครับ เป็นเพลงที่แบบเป็นตำนานนะครับ อยากลองทำดูครับผม
ครับผมและตอนนี้มีผลงานอะไรใหม่ๆไหมฮะครูเต้ย
ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปนะครับ เป็นเพลงที่ผมได้ featuring กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero นะครับ ชื่อเพลงว่ายังคิดถึงเขาใช่ไหมนะครับ
ครับผมอ่ะทีมนี้นะฮะหนุ่มๆก็คู่กันสาวๆก็คู่กันนะครับใครเป็นหัวหน้าทีมครับผม ครูมนนะฮะ
ครับครูมน
ครูมนรับหน้าที่หัวหน้าทีมชื่อทีมอะไรครับครูมนฮะ
สี่อีสานชำนานเพลง
สี่อีสานชำนาญเพลงนะพี่นะ
ครับ
ใครจะร้องเป็นคนแรกดีครับหัวหน้าทีมครับ อัพ
ขออนุญาตร้องก่อนค่ะเพราะจะรีบกลับค่ะ
อ๋อเหรอฮะ เอาร้องก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสามท่านเชิญด้านนู้นเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ตื่นเต้นไหมฮะ
มันก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเรานักร้องรุ่นเก่าใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วเราก็ได้มาร้องกับนักร้องรุ่นลูกรุ่นหลานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการร้องเพลงมันก็จะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ
ครับผมวันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องครับ
แอวลั่นปัดค่ะ คุณแม่เย็นจิตพรทวีมาร้องเพลงวัยรุ่นเนี่ยมันก็ตื่นเต้นดีนะลูกเพราะว่าเราร้องเราเป็นนักร้องลูกทุ่งจ๋าใช่ไหมลูกทุ่งหมอลำแต่ว่ามาร้องของเด็กรุ่นหลานนะลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนใช่ไหม มันก็ตื่นเต้นดีนะลูกมันท้าทายดีนะ ในโจทย์ลูกทุ่งสลับยุคที่คุณแม่เลือกเพลงแอวลั่นปัดมาเนี่ยนะคะคุณแม่จะเป็นนักร้องชอบร้องชอบเต้น การเตรียมตัวคุณแม่ก็คือพอบอกไปคุณแม่ก็เอา เพลงนี้มาเปิดฟังใช่ไหมทีนี้ก็เปิดฟังแล้วก็ร้องก็เต้นนะคะแต่ทีนี้พอเรามาถึงรายการแล้ว มันไม่ใช่ดนตรีที่คุณแม่ซ้อมมาเป็นดนตรีที่ทำใหม่ใช่ไหมเป็นสไตล์ของวัยรุ่นใช่ไหม บนเวทีมันก็จะมีแค่ว่าคุณแม่ เข้าไม่ถูกเพราะว่า จังหวะเขาเป็นจังหวะวัยรุ่นและจังหวะถ้าเป็น ภาษาลูกทุ่งเขาจะเรียกว่า ร้องคล่อมจังหวะ ค่ะเพราะว่าการส่งไม่เหมือนกัน ลูกทุ่งมันจะโจ๊ะโจ๊ะใช่ไหมลูก แต่ทีนี้อันนี้เขาจะมีการเอากีตาร์ส่งมั่งหรือเอา snare ส่งมั่งอะไรเงี้ยมันถ้าเป็นลูกทุ่งเขาจะเรียกว่าคร่อมจังหวะใช่ไหมคุณแม่ก็ร้องในสไตล์ของเย็นจิตพรเทวีนะสไตล์ของคุณแม่จะต้องมีลูกคอ สำหรับ แฟนเพลงทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็จะได้เห็นเวอร์ชั่นใหม่ของเย็นจิตพรเทวีในสไตล์ ร้องเพลงวัยรุ่นนะคะแต่ยังมีลูกคออยู่เหมือนเดิมนะคะ แฟนเพลงจะได้เห็นกันในเวอร์ชั่นใหม่ของเย็นจิตพรทวีที่ร้องงานเพลงแอวลั่นปัดในรายการเพชรคู่เพชร300นะคะขอบอกน้องๆทุกคนเลยนะคะว่างานเพลงนี้แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนะคะ เชิญเลยค่ะใครที่มีความมันอยู่ในหัวใจนะคะออกมาใจ โยกสายสะโพกได้เลยค่ะ ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็น จังอยากเด้งสิ้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักแม่นแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำสินจังย้อนคอยตำแต่ปีก็ แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งสิ้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักแม่นแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำสินจังย้อนคอยตำแต่ปีก็ แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่น้อยาแก้เสร็จเดา เพื่ออาการ
จะทุเลา เพราะมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง เสียงเพลงจังหวะดนใจ ต้องเดาไป แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัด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 
โอ้ เสียงปรบมือหน่อยครับผม
ต้องต่อผมลืม
โอ้โหกำลังสนุกเลยอ่ะ
ขึ้นแป๊บนึง
อีกสักหน่อยได้ไหมฮะอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยดนตรีมา เฮ้ย เอ้า
ป๋า ป๋า
เดี๋ยว
อะไร
นี่พอเถอะเดี๋ยวก็ต้องกินเอ็นสกายอีกหรอกนั่งเถอะ
โอ้ย
ให้เด็กๆก็เต้นก็พอแล้วไป
นั่ง
ผมมีเอ็นสกายโน้ตผมไม่กลัวผมเต้นได้ตลอด
เต้นอะไร
ก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่300คะแนนครับผม อ่ะครูเต้ยไปไงครับคุณแม่วันนี้
ยังแซบเหมือนเดิมนะครับ
นี่
แต่ทีแรกผมกำลังดูแดนเซอร์อยู่แต่พอเพลงมาคุณแม่โยกโอ้
ครับ เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับ
มาดูแดนเซอร์เหมือนเดิม
ครับโอ้ไม่ใช่
คุณแม่
<laughs> ดูคุณแม่เหมือนเดิมครับครับก็ยังแบบ
ดูคุณแม่
ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับยัง
เออเนาะ
เอวลั่นปัดลั่นปัดได้เหมือนเพลงเหมือนเดิมครับผม
พี่สุครับม่วนไหมฮะ
โอ้เสียงยังสุดยอดนะคะ ร้องเก่งร้องมันร้องสนุก ยังคงเหมือนเดิมผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆถึงแม้จะมีความลังเลในเรื่องของสัดส่วนของจังหวะบ้าง แต่ว่าบอกเลยว่าเพลงนี้มัน สำหรับคนรุ่นเรามันไม่ง่ายเลย แต่พี่แขกใน คือถ้าเข้าได้คือเป๊ะหมด เข้าได้แล้วเป๊ะทุกสัดส่วนแล้วร้องทำให้คนฟังรู้สึกฮึกเหิมอยาก เอวลั่นอ่ะคือถ้าเต้นเอวลั่นปัดเหมือนกันอ่ะเหมือนที่เพลงบอกจริงๆยังสุดยอดค่ะพี่เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผ มนะฮะคนแรกของทีมนี้นะครับเอาล่ะครับมาดูว่าจะคว้า300ทีมได้หรือไม่ครับมาดูคะแนนกันครับ ก่อนร้องจบครับอยู่ที่300คะแนนหลังจากนั้นจะได้กี่คะแนนครับ มาลุ้นกันครับเอาละครับตัวเลขขึ้นมาที่หน้าจอตอนนี้แล้วนะครับคนแรกของทีมนี้ครับสีสารชำนาญเพลงครับเริ่มด้วยคุณแม่เย็นจิตพรเทวีครับแอลลั่นปัดนะฮะ300หรือไม่ ขอคะแนนครับ300คะแน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เมตตาค่ะ
โอ้โห ประเดิมด้วยดีเลยคนแรกของทีมก็300เต็มเลยนะครับเอาละครับต่อไปจะเป็นคู่ของคุณแม่นะฮะน้องแบมเชิญครับ อ่ะสลับกันเลยครับ เดี๋ยวคุณแม่พักผ่อนด้านนู้นก่อนนะครับ นะโอ้โหถือว่าเริ่มได้สวยนะ300เลยอะ
ใช่ค่ะ คือเราห้ามด้อยแน่นอน เราต้องร้องทำให้เต็มที่ค่ะ
เนาะ ครับผมนะฮะทีนี้เมื่อกี้คุณแม่ก็เลือกเพลงในยุคของหนูทีนี้แล้วหนูล่ะฮะหนูเลือกเพลงอะไรคะลูกวันนี้
คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ
โอ้ นะฮะทำไมเลือกเพลงนี้ล่ะลูก
จริงๆเราเกิดไม่ทันในยุคคุณแม่หรอก แต่ตอนเด็กเราเคยได้ฟัง เราก็เลยอยากหยิบเพลงนี้มาเขาร้องในเวอร์ชันแบมไพลินค่ะ
ในแบบฉบับของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนซ้อมก็เป็นไงสนุกสนานเลยนะ
สนุกสนานค่ะ
ทีนี้พอร้องจริงเดี๋ยวจะต้องมาร้องต่อหน้าของต้นฉบับเลยนะ
เราต้องแบบทำให้ต้นฉบับรู้ว่า เราจะยืมลูกคอ ของคุณแม่เนี่ยมา คุณแม่บอกว่า ลูกเสดิร์ด เดี๋ยววันนี้หนูจะใช้ลูกเสดิร์ดนี่แหละค่ะบนเวที
โอ้โหน่าติดตามนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาฟังเพลงนี้จากน้องแบมกันพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเพชรคู่เพชร300ครับ